ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับชุดใหญ่แล้วครับช่วงนี้ชุดใหญ่ออกเยอะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปออกงานเมษาหรือเปิดสังสรรค์เมษาครับชุดนี้ 69,000 เท่านั้นเองครับผมครับเป็นชุด3x3 เบส3กลาง3ทำไมถึงเป็น 33 ครับนี่เพราะว่า power ของเราครับเป็น AB 1800 ขับข้างละ 3 ดอก ถือว่าเป็น power ที่ขับแบบสบายสบายมาก ถ้าเราขับ 4 power อาจจะทำงานหนักมากจนเกินไปครับอาจจะทำให้เราอัดระยะยาวไม่ค่อยได้ครับผมครับชุดนี้เราแบบมาเปิดในระยะยาวลูกค้าเปิดแต่ตี 5ถึง6ทุ่มสามารถเปิดได้สบายสำหรับชุดนี้ครับเพราะว่า power class AB ของเราครับคอร์สก็เป็นตัว 3 ทางให้แต่เราเป็นระบบ 2 ทางครับผมครับเผื่ออนาคตลูกค้าอยากไปทกแต่เป็น 3 ทางก็สามารถเพิ่มได้เลยครับไมค์ลอยปลั๊กไฟครับมีหน้าจอครบทุกอย่างก็ใช้งานได้เลยครับ mix ก็เป็นตัว 8 ไมค์ครับเผื่อลูกค้าต้องการเพิ่มอุปกรณ์อะไรต่างๆก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับเสียงเบสก็เป็น TURBO 18 นิ้ว 3 ใบครับผมโอ้โหถือว่าสุดจัดมากตัวนี้ครับผมเสียงกลางครับก็เป็น A-12 3 ใบครับตัวขายดีของเราเลยด้านข้างมีสลักให้ทุกอย่างมีหูจับด้านหลังสปิคอนทุกอย่างว่าทั้งเบสทั้งกลางรับรองว่าต่อสายง่ายแน่นอนครับหลังเครื่องเห็นไหมครับไม่ต้องกลัวเราเก็บสาย mark สายทุกอย่างลูกค้าก็ต่อตาม mark ก็สามารถดังได้เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากสำหรับใครที่อยากมีอนาคตอยากมีเครื่องเสียงไปเสริมอนาคตตัวเองครับในครอบครัวตัวเองเพื่อได้เงินครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดครับที่แนะนำสำหรับใครที่อยากมีธุรกิจส่วนตัวเครื่องเสียงจากชุดครับผม
ลูกสาวหลาผู้ของใหญ่ก็มู จากใหญ่บ่ใหญ่สังเกตบังทาเดารถ ผู้ให้เดาแห้งนะผู้ใดละของใหญ่ ลูกสาวหลาพ่อกะฮักแม่กะห่วงอยากเนินห่วงก็ยังถือไม่กัน เห็นจังได้เพิ่นสิคิดสงสารเวียกนักการบาปไปสิคัน อาสา เอาบ่นอกันนะของจะให้พ่อตาแม่นายเอาเป็นลูกเคยลาห้องลำก็ได้แถมเฮ็ดให้ไทยนาอยากนักการข้าบ่ต้องเฮ็ดกรรม เลย ลูกสาวลาบันบุญมาคนน้องอีน้องแม่พวกก็เอาอกเอาใจ ลูกสาวลาอนาคตคงสดใสหากแม่นไผใดขึ้นสวรรค์ทางเป็น
มักเป่าฟังลำค่ะ ฝากพิเศษทีมงานผู้เบา หนารถแห่สุขุสุขคนกันละกันค่ะโอเคครับป้า โอเคค่ะ ปอนเด้อวันนี้เด้อปอนเด้อ จ้า ผู้เบาฟังลำขอทำสามคำสิได้บอกกินข้าวกับหยังจังรูปรอเราคักรอเนี่ยบ่โตแล้วบ่ ปืนคือวันเอ็นข้างเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นางฟังลำพับเรียบเรียบร้อยต่างกันกับเขา